สวัสดีครับ วันนี้พบกับ การ์ดโปเกมอนนะครับผมโปเกมอนการ์ดเกมนะ ที่ collabo กับเถ้าแก่น้อยนะครับ นี่ตัวนี้มีไอคอนตรงนี้ด้วยนะ สืบเนื่องจากคราวที่แล้วอะครับ ผมอะไปตามเก็บ การ์ดโปเกมอนที่ collabo กับโออิชิใช่ไหม แล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ตามให้ครบดีกว่า ก็เลยไปฟาร์มมาครับ ก็ได้มาแล้วนะ ครบทุกแบบแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วว่ามีอะไรบ้างนะ ใบแรกนะฟูชิดาเนะเป็นเลเซอร์นะครับ เป็นฟรอยนะฮะ นี่ นาโซโนคุสะนะครับ ฮิโตคังเงะเป็นฟอยนะครับผม เป็นใบสตาร์ทนะ เขาก็เลยเป็นฟอย โพนิต้านะครับผม เซนิกาเมะนะครับ เป็นฟอยนะครับ ฟอย3ใบนะเกม การ์ดในชุดของเถ้าแก่น้อยนะครับ ฮิโตเดมันนะครับผม พิคาชูอันนี้ไม่ฟอยนะ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นของโออิชิจะเป็นฟอยนะครับ ยาดงนะครับผม วันลิกี้นะครับ โตกาส มินิลิวนะครับ แล้วก็ อีวุย นี่ หมดแล้ว 12 แบบนะครับ ก็คือเก็บครบแล้ว ก็ถือว่างานสวยไหมสวยนะ โดยเฉพาะตัวเลเซอร์ตัวฟลอยเนี่ยครับ เนี่ย3ใบนี้นะฮะ ก็เป็นกิมมิคนะครับ ถ้าเกิดเราไปรวมกับชุดแรกนะ เดี๋ยวผมหยิบชุดของไม่ใช่ชุดแรกสิ ต้องบอกว่าชุด2สิ นี่ ก็จะได้เป็น ซีรีส์นะครับผม Red Green Blue Yellow ครบถ้วนเลยนะครับ ผมแถมใบนี้ให้อีกใบหนึ่งนี่ ถึงจะไม่ใช่เป็นตัว พิเศษอะไรมากมายก็เถอะนะครับ แต่ก็ถือว่าเขาก็ออกแบบมาดีฮะ เพราะว่ามันจะมี6 color และ 6 ธาตุเลยใช่ไหมครับแต่ว่าในเกมการ์ดโปเกมอนน่ะ ตัวธาตุมันไม่ได้ครบตามในตัวเกมโปเกมอนนะ มันจะมีการตัดธาตุหรือรวมธาตุบางอย่างเข้าไป เพราะว่าถ้าธาตุมันเยอะเกินมาเล่นเกมการ์ดมาเล่นยากนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นเซตที่น่าเก็บ อีกเซตหนึ่งนะครับ ใครที่ ตามหานะผมว่ายังพอหาได้อยู่นะ ตัวของเถ้าแก่น้อยนะครับ แล้วผมรู้สึกว่า collabo มันดูมีคุณค่าในรูปแบบมันของมันเอง ผมก็เลยเอาวะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วตามเก็บไปเลยแล้วกันให้ครบๆไปนะครับ เราก็จะได้ตัว collabo ของ2เซตนี้มานะครับ ผมก็จะเอาไปเข้าแฟ้มแล้วก็เก็บที่ระลึกต่อไปนั่นเอง สำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะ รีวิวอะไรนะ ติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ อ้อลืมไป ปิดท้ายด้วยนี้ดีกว่า ก็มัน มีโอกาสได้ไปกินเนาะเราก็ จัดมาซะหน่อยหนึ่งซองนะครับแล้วก็ คือมันได้มาง่ายนะ ก็คือแค่ซื้อ3ขวดก็ได้มาแล้วนะครับ ดังนั้น ก็รู้สึกว่าเอ๊ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาซะหน่อยนะครับเรากินน้ำเป็นปกติอยู่แล้วไงเราก็ซื้อมานิดนึงนั่นเองเดี๋ยวเรามาแกะดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะ ก่อนอื่นเราลืมบอกเรื่องสำคัญไปเนาะ ทั้ง2เซตเนี้ยครับเป็นโปรโมที่ต่อเลขกันนะ จะเห็นว่าเบอร์เนี่ยมันเป็นเนี่ยฮะ SVP ใช่ไหมครับ Scarlet Violet นะครับโปรโมเนาะ นะครับอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมฮะก็คือจริงๆแล้วเลขมันต่อกันครับ สาเหตุเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ตัว Scarlet Violet อะครับมันมีการ์ดโปรโมมาแล้วประมาณ100กว่าใบฮะ แต่ว่ามันก็จะมีแต่กิจกรรมต่างๆที่มันไม่ซ้ำกันเนาะแล้วแต่ว่าใครจะไปดีลเอาการ์ดโปรโมมา ซึ่งในเถ้าแก่น้อยเนี่ยก็เอามา12แบบนะครับส่วนตัวของโออิชิก็เอามา10แบบนะครับก็เป็น20กว่าแบบเนาะเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะแคปโปรโมทั้งหมดที่มีปัจจุบันให้ดูเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดใบนี้กันดีกว่าว่าได้อะไรนะครับ ก็ ถือว่าเขาเป็นการดีลที่ดีนะคือ เขาก็คงทำให้ดีลทุกคนแหละถ้าเกิดคนญี่ปุ่นอยากเก็บโปรโมคงต้องไปตามเก็บให้ครบอ่ะนะอันนี้ก็เป็นความท้าทายของเขาอีกอันหนึ่งอ้าวได้ไฟ ไอ้รูปอะไรอะไรบักกะบักกะวะ ผมจำชื่อไม่ได้ ปึ๊บ ดารุมักกะนะครับผม ก็ได้ใบนี้มานะโอเค ก็ ถือว่าเป็นการเก็บเซตโปรโมเนี่ยผมคิดถูกแล้วล่ะที่ผมตายเก็บเพราะตอนแรกผมคิดว่ามันคนละเซตกันแต่พอไปศึกษาปุ๊บเนี่ยก็เลยพบว่า มันเซตต่อเนื่องกันยังไงก็ต้องเก็บแหละนะครับแล้วถ้ามีอีกเราก็เก็บได้อีกเรื่อยๆนะอยู่ที่เราจะไปตามล่าหามันหรือเปล่านะครับโอเคสำหรับคลิปหน้านะครับผมจะรีวิวอะไรติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับ